ครับผมพี่น้อง มาเบิ่งอาการนี้นะครับผมจะให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งเนาะเวลา เปิดสวิตช์กุญแจแล้วนะ แตะเบรกนะครับเมื่อเขาแตะเบรกนะครับเมื่อเขาแตะเบรกนะครับ เห็นปะ เมื่อเขาแตะเบรกเป็นอย่างไฟเลี้ยวคือ นะครับติดน้ำนะครับ ไฟเลี้ยวคือติดน้ำนะครับเมื่อกี้นี่ผมบ่เห็นเด้พี่น้องผมว่าเอารถไปทดลองขับเนาะ เอารถไปทดลองขับแล้ว หลังจากที่ไปทดลองขับนั่น มาเจอปัญหาว่าไฟเลี้ยวบ่กระพริบเอ๊ะไฟเลี้ยวบ่กระพริบแล้วมันบ่กระพริบข้างเดียวนี่พี่น้อง นี่ นะครับ พี่น้องคิดว่ามันเป็นนำหยังเอาผมเชื่อว่าหลายๆคนฮู้แล้ว เชื่อว่าหลายๆคนรู้นะครับว่าเกิดมาจากหยังแต่ว่าบางคนอาจจะบ่ฮู้นะครับอ่ะผมก็ต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่ากรณีไฟติดแบบนี้มันต่อพ่วงกันกับไฟเบรกนะครับมันต่อพ่วงกันกับไฟเบรก นะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยนะครับเปิดไฟเลี้ยวข้างนี้นะครับมันจะบ่กระพริบนะมันจะบ่กระพริบอันนี้เปิดแล้ว นะครับ นะครับเมื่อเขาดันเมื่อเขาปล่อยเบรกนะครับเมื่อเขาปล่อยเบรกไฟมันถึงจะกระพริบแต่ว่าถ้าเขากำเบรกปั๊บแตะเบรกปั๊บเนี่ยมันเป็นแบบนี้ นะครับอ่ะนะครับสันนิษฐานง่ายๆนะครับว่า ไฟเบรกช็อตติดกันนะไฟเบรกช็อตติดกันกับ สายไฟเลี้ยวนะครับไฟเบรกช็อตติดกันกับสายไฟเลี้ยวแต่ว่าบ่ฮู้ว่าช็อตอยู่ช่วงท้ายรถหรือช่วงหน้ารถนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้ามาไล่หาสาเหตุไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการรื้อถอดชุดหน้านะเพราะว่าผมเอียงแฮนด์มาปั๊บเนี่ยนะครับไฟมันกระพริบนะครับอ่ะเดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะ อ่ะนี่นะ เมื่อกี้นี่ผมรู้สึกว่าผมเอียงแฮนด์แล้ว มันกระพริบนะครับผมว่ามันน่าจะช็อตอยู่ในชุดแฮนด์นี่แหละนะครับใต้หน้ากากนี่แหละนะครับพี่น้องนะ น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ ข้างนี้ไม่เป็นไรข้างขวาไม่เป็นไรเป็นอยู่ที่ข้างซ้ายของตัวรถเนี่ย เมื่อกี้มันกระพริบอยู่เด้ เอียงไปเอียงมาเศร้ากระพริบซ้ำ <laughs> น่าจะเป็นอยู่แถวแถวข้อนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการไล่ก่อน คนหลังจากที่เราได้ทำการวายสายนะครับหลายคนอาจจะมองว่าคลิปนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยจริงๆแล้วประโยชน์เยอะเลยนะ เมื่อกี้ที่ผมบอกไปว่าเวลา หักแฮนด์ซ้ายขวาเนี่ยนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟตรงนี้มันกระพริบจากที่มันติดค้างอยู่ตลอดเวลามันกระพริบนะครับ เราก็ได้วายสายไฟลงมาเราตามสายเขียวเหลืองนะเขียวเหลืองซึ่งเป็นสายของไฟเบรก ช่วงนี้นะครับสายไฟเบรกนะ สายไฟเบรกอยู่ข้างบนนะ สายไฟเลี้ยวสีส้มนะครับอยู่ข้างล่าง นะครับแล้วก็สายไฟเลี้ยวอีกข้างหนึ่งนี่สีฟ้าเนี่ยชุดนี้นะ ชุดนี้นะครับ มันไม่ได้แตะกันนะไม่มีรอยถลอกเลยนะไม่มีรอยถลอกไม่แตะไม่สัมผัสกันเลยนะครับแต่ทีนี้เราไปดูนะครับฝั่งช่วงท้ายรถกันบ้างนะครับพอดีผมกำลังวายสายออกไป นะทีนี้เรามาดูช่วงท้ายนะครับกับปัญหาที่เราได้เจอนะ หลังจากที่เราวายสายมานะครับที่แรกผมว่าจะตัดสายเส้นสีเขียวนะสายเส้นสีเขียวจากสต็อปเบรกหน้ายาวมาจนถึง ข้างหลังเลยนะครับทีแรกว่าจะตัดแล้วเดินใหม่นะครับทีนี้นะครับสิ่งที่เราวายสายมาช่วงท้ายนะครับเรามาเจอตรงนี้นะนี่เห็นไหม นี่ ปัญหาเกิดเลยนะครับนี่เห็นไหม เขียวเหลืองนะครับเขียวเหลืองมันขาดมาพันกันยังไงไม่รู้นะครับมันขาดมาพันกันยังไงก็ไม่รู้กับสายสีส้มเนี่ย นะครับนี่นะครับมันขาดพันกันอยู่อย่างนี้เลย นะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะเดี๋ยวซูมให้ดูนะ นะครับนี่ นะครับเห็นไหม เห็นกันยัง นะครับนี่ตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหม นี่ตรงปลายนิ้วโป้งเนี่ยนะครับเห็นไหม มันขาดมันมาพันกันยังไงเนี่ยนะครับมันขาดนะครับตรงนี้ขาดถลอกติดกันเลยนะครับแต่ว่ามันก็ดูเหมือนว่ามันมีรอยเขาถอดเขาพันผ้าเทปใหม่อยู่ณบริเวณนี้แต่ผมไม่รู้ว่าเขาต่ออะไรมาหรือเปล่าแต่มันไม่น่าจะใช่ว่าเขาไปต่อหรอกนะครับมันน่าจะเป็น ลักษณะตรงที่ว่า เวลานั่งลงแล้วเบาะหรืออะไรมันกดทับเพราะว่าสายไฟมันมาตรงนี้มันอาจจะกดทับกับเหลี่ยมตรงนี้มันอาจจะกดทับกับเหลี่ยมตรงนี้นะครับทุกท่านนะ เพราะว่ารถคันนี้นะครับเดิมทีมันไม่มีตัวรองเบาะไงมันไม่มีตัวรองเบาะนะ เนี่ยตัวรองเบาะตัวนี้มันไม่มีนะครับมันไม่มีมานะครับเพราะว่าเบาะมันเป็นตรงนี้นะตรงนี้ มันไม่มีตัวรองเราก็มาเชื่อมตัวรองเบาะใส่เนี่ยนะครับให้มันรับน้ำหนักก็แสดงว่าน้ำหนักตัวเดิมอาจจะกดถังน้ำมันหรือกดอะไรลงทำให้สายไฟคู่นี้ นะครับ กดลงกับเนี่ยเหล็กตรงนี้นะมันน่าจะอยู่บริเวณเดียวกันใช่ไหม นะครับ ตรงกันเลยเป๊ะเลยนะครับตรงเป๊ะเลย นะครับกับสันเหล็กนะครับตรงเป๊ะเลยกับสันเหล็กตรงนี้นะ มันก็เลยติดกันนั่นแหละนะครับทุกท่านนะเอานะครับในคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้เพราะว่าเราเจอปัญหาแล้วนะครับสายเบรกกับสายไฟเลี้ยวชนกันอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับทุกท่านนะ